ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ตะหมอเพลงโคราชรุ่นใหม่ที่วันนี้ขอมาหาทุนตัดชุดการแสดงไปต่อยอดอาชีพที่รักวันนี้ตะจะสานฝันตัวเองได้หรือไม่เรามาส่งกำลังใจให้เขากันครับ
ผมขอถามพี่ถึงความทรงจำแรกเกี่ยวกับเพลงโคราชพี่จำได้ไหม
ความทรงจำแรกก็ เนี่ยครับไปผมอยู่วัดครับ อยู่วัดโตมากับวัด แล้วก็มีงานศพผมไปช่วยงานวัดอยู่ตลอดแล้วมีงานศพงานอะไรเขาว่าจ้างเพลงโคราชไปก็ มันซึมซับครับซึมซับตั้งแต่เด็กเลย
เราจะได้ดูบ่อยกว่าเด็กคนอื่นที่เขาอยู่ไกลวัด
ใช่ครับแล้วคนอื่นก็ไม่ได้สนใจเหมือนเราด้วยครับเราโตมากับวัดโตมากับคนแก่วัฒนธรรมมันก็แตกต่างจากเด็กคนอื่น ครับ
เด็กคนอื่นก็อาจจะไปนั่งดูทีวีเราอยู่กับคนแก่เราอยู่กับคนแก่เราดูเพลงโคราช
ใช่ครับแต่ผมดูเพลงโคราชครับ ครับ ใช่ครับ
เริ่มสังเกตได้ว่ามันมีคำคล้องจอง
ใช่ครับมันมีคำคล้องจองมันมีคู่ของมันเป็นเอกลักษณ์ครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยครับลำตัดหรือว่าอีเซลอะไรนี่ก็แตกต่างกันครับไม่เหมือนเพลงโคราชเลยเพลงโคราชจะมีคู่เพลงที่น่าฟังมีเสน่ห์กว่าครับ
มีเสน่ห์ในแบบของชาวโคราช
ใช่ครับ
ในสำเนียงของชาวโคราชเอง
ใช่ครับผม
เริ่มศึกษาเรื่องเพลงโคราชตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่อายุ15ครับคือ ปู่ย่าตายายแถวบ้านผมเขาก็เป็นครูบาอาจารย์เพลงโคราชผมก็ไปศึกษากับเขาให้เขาว่าเพลงให้ฟังบ้างให้เขาเขียนใส่กระดาษเอามาอ่านบ้างแล้วก็สงสัยคำนี้ คำนี้ใช้กับงานอะไรคำนี้มันใช่คู่เพลงไหมคำนี้มันใช่คู่กันไหมมันเอามาว่ารวมกันแบบนี้ได้ไหมครับตอนนั้นก็ศึกษามาแต่ไม่ได้จริงจังครับ
แต่ไม่ได้จริงจังแต่พอจบม.3
ใช่ครับ
ปุ๊บรู้สึกว่าฉันศรัทธาในสิ่งนี้
ใช่ครับ
ออกจากบ้านเลย
ออกจากบ้านเลยครับ
ไปอยู่ไหนตอนนั้น
ไปอยู่กับคุณลุงครับไปอยู่กับเขาไปขออยู่กับเขา
ที่เขาเป็นครูเพลงโคราชอยู่แล้ว
ใช่ครับไปขอเขาอยู่ด้วยแล้วก็ ซึมซับแล้วก็ไปเรียนรู้กับเขาช่วงแรกก็ยังไม่ได้เล่นครับช่วงแรกต้องไปตามเขาดูเขาก่อนตามดูเขาว่าเขาเล่นที่ไหนเล่นแบบไหนครับเราก็ต้องไปตามดูเขาเก็บเทคนิคเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับช่วงนั้น
ระหว่างนั้นก็ท่องกรไป
ท่องกลไปครับ
อ๋อกรมันมีเยอะไหม
เยอะครับผมท่องมาเป็นพันครับพันกล พันกว่าครับ
พันกรนี่คือพันเรื่องใช่ไหมไม่ใช่พันไม่ใช่พันบทใช่ไหม
เป็นกรครับอย่างเรื่องหนึ่งมันก็จะประมาณ30กร40กร10กรอะไรประมาณนี้ครับเรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่งฝึกอยู่นานแค่ไหนกว่าจะได้ขึ้นเป็นหมอเพลง
ก็ผมฝึกอยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับเกือบเดือนแล้วก็ไปเล่นงูงูปลาปลาก่อน ไปแถมเขาอย่างเพลงโคราช4คนแล้วก็ไปแถมเป็น 5 ครับเป็นตัวแถมเป็นตัวแถมไปหาประสบการณ์ก่อน
เห็นตัวห้า
จนช้ำชองกับเวทีก่อนจนชินเวที เราถึงจะได้ไปเป็นตัวจริงไปแสดงต่างๆ
กว่าจะได้เป็นตัวจริงใช้นานเวลานานแค่ไหน
ก็เกือบปีครับ
เกือบปีอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อและล่าสุดไปแข่งขันระดับประเทศมา
ครับผม
ได้ตำแหน่งอะไรมา
ได้รางวัลถ้วยพระราชทาน
มันยืนยันแล้วตอนนี้คือเป็นสิ่งยืนยันแล้วว่าเราคือหมอเพลงโคราชคนหนึ่ง
ใช่ครับครับ
ในแผ่นดินโคราช
ใช่ครับ
ตอนนี้ ทักษะไปถึงขั้นไหนแล้วสามารถแต่ง เพลงเองได้ไหม
ตอนนี้ก็แต่งได้ครับสามารถแต่งได้แล้วก็แนะนำรุ่นน้องได้แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นเป็นครูบาอาจารย์ครับยังไม่ถึงขั้นนั้น ครับเขียนเพลงก็พอเขียนได้บ้างแต่งได้บ้างครับ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นครูบาอาจารย์
ยังไม่ถึงขั้นครูบาอาจารย์
ใช่ครับ
มันระดับแค่ระดับแชมป์เฉยๆ
ครับระดับแชมป์เฉยๆครับ
พูดอวดยังไงให้รู้สึกถ่อมตัวเนี่ย
ครับ
อ้าวขอเพลงสำหรับดวลเพลงชิงทุนด้วยค่ะว่าแต่งมาให้ด้วย
ใช่ครับแต่งมาสำหรับรายการนี้เลยครับ
ขอฟังสักหน่อยพวกเรา
โอ มา ขอให้ได้คุม ไปทุกขอบเขตกระดงบาน สารเสร็จดอกนาพี่น้องนา เอ้ยทำขอบคัด นาทีทองของทุกท่านมีพรสวรรค์ ได้รับโอกาสตลอดคณะผู้บริหารคณะกรรมการผมขอขอบคุณ จะชิงเงินชิงทองญาติพี่น้องได้ชิงทานขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆด้านมอบเวทีให้ชิงทุนที่ให้ชิงทุนเนอชิงทวงชิงถักฉันเลมาเอ้ยชิงรัก และชิง ทาน ขอบคุณทุกส่วนที่ช่วยประสานแฟนเพลงทางบ้าน ก็ช่วยประสมด้านหน้าเวทีที่คอยชมก็ส่งเสียงอันประเสริฐ ถ้าดวลเพลงชิงทุนไม่เปิดพื้นที่ศิลปินคงไม่มี อะไรเกิดโชคดีเหลือเกินได้เข้าประกวดร่วมรายการ ขอบคุณครับ
เฮ้ย โอ้โหผมชอบความพลิกกับความแบบพลิกไปแล้วไหลต่ออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเจ๋งมากเจ๋งมาก
ครับผม
มันโอ้โห
เสน่ห์ของมันครับ
กะว่าจะตัดชุดเอาหาทุนตัดชุดถูกต้องไหม
ใช่ครับตัดชุดใหม่ครับ
7 วัน 7 สี
7 วัน 7 สีครับ
นายาโม
นายาโมครับ
โอ้มันจะไม่หล่อเกินเพื่อนเหรอพี่
ก็ ยังว่าเลยครับเรามีความสามารถแล้วก็ใช้ความสามารถของเรา มาเป็นบทพิสูจน์ดีกว่าครับ ครับผม
18,000 บาทอยู่เลยนะ
ครับ
บอกอะไรกับทางบ้านหน่อยตอนนี้ ก็เชื่อว่าตอนกลางกำลังใจอยู่
ฝากย่าด้วยครับดูเป็นกำลังใจให้ตานะครับตาได้มาดวลเพลงชิงทุนแล้วพี่น้องฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครั บ เป็นไงพี่เชคเรื่องราวของพี่ตา
เป็นครั้งแรกที่เคยได้ฟังเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคะ
เพลงโคราช
เพลงโคราชเหรอคะ
ใช่
หนูไม่เคยรู้ว่ามีเพลงแบบนี้อยู่แบบในประเทศเลย แล้วก็ไม่เคยฟังเลย แล้วต้องไปหาฟังที่ หาฟังยากไหมเหรอคะ
ลานยะโม
เท่านั้นเลยเหรอคะ
อันนั้นคือหนูฟังฟรี <laughs> หนูไปรอฟังฟรีที่นั่นได้ถูกต้องป่ะ
ใช่ครับถูกต้อง
รอให้คนเข้ามาแก้บนถ้าหนูก็จะได้ฟังฟรีอยู่แถวนั้นพี่ไปแอบฟังฟรีบ่อยมากเลย
ว่ามหัศจรรย์มากเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่แบบ หนูด้วยความเป็นศิลปินแล้วก็เป็นนักร้องประกวดมาก่อนด้วยอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้เลยแล้วก็เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะคะใช้เทคนิคแบบเยอะมากๆรู้สึกว่าชื่นชมพี่ตาจริงๆค่ะขอบคุณนะคะหนูรู้สึกโชคดีมากที่ได้มาวันนี้แล้วก็ได้มาเทปที่แบบมีอะไรที่เรายังไม่เคยฟังแล้วก็ได้ฟังเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มาด้วยอำนาจแห่งตั๋วด่วน
ครับผม
วันนี้ขอหนึ่งเพลงครับหนึ่งเพลงต่อหน้าคนทั่วทั้งประเทศนั่นก็คือเพลง
จดหมายจากแนวหน้าครับ
จากพี่ตาครับ
กลางดงควัน ปืนที่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมาย น้องชมชายเจ้าส่งถึง อยู่กลางพนา เป็นเวลาทุ่มครึ่งเสียงปืนปังปึงไม่คำนึงเลยเชียว จอมอเนื้อทอง เขียนใส่ซองสดสีฟ้า พี่ครึมอุรา ลืมข้าวปลาไม่แลเลียว หายเหนื่อยหายเพลียอ่านเสีย10 กว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเลี้ยวถึงชมตรู เสียงปืนลั่นฟังตื่นผวังคลำหัวอก คว้าM16 หลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยของสายสอยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้ารอยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอ เพลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหวหยุดหายใจทันที เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอก คว้าM16 หลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสอยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้ารอยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอเพลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหวหยุดหายใจทันที ขอบคุณครับ
พี่ตาครับผมสงสัยมาทางสาย6มอเตอร์เวย์โคราช เป็นยังไงบ้างครับพี่มิวสิก
คือเขาเก็บทุกรายละเอียดจริงๆกับเพลงนี้แล้วมีลูกคอที่แบบว่าเพราะๆให้ฟังแบบเยอะมากๆลูกคอที่แบบยากๆเลยอะค่ะแต่น่าจะ fast track ไปหน่อยครึ่งเพลงแรกอาจจะแบบ <laughs> เกินไปนิดนึงใช่ค่ะเกินในเรื่องคีย์แต่พอมาครึ่งหลังนี่คือแบบ ถูกต้องคือใช่เลยคือแบบว่านี่แหละ มันว้าวแบบว่า ขนลุกเลยค่ะขนลุกเลยเก่งมากเลยค่ะพี่ตาค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเกิดอะไรขึ้นมันตื่นเต้นล่ะ
มันไม่ได้ยินเสียงครับ
อ๋อหูมันอื้อเนาะ
ไม่ได้ยินมอนิเตอร์
อ๋อเป็นไงครับพี่พีครับ
ชื่นชมน้องตะนะครับในเส้นทางศิลปินเลยนะ การเดินเข้าหาโอกาสแล้วก็การเขาเรียกการได้อยู่กับ ผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
มันทำให้เขาได้อะไรดีๆเสมอนะครับในที่แตกต่างจากวัยของเขาอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ได้อาชีพมา ก็ยินดีกับตะที่มีอาชีพเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็หาเลี้ยงชีพได้ด้วยตัวเองโดยที่มุ่งมั่นความมุ่งมั่นแล้วก็อดทนนะครับผมแล้วก็การร้องเพลงวันนี้
ครับผม
ดีเส้นเสียงนิ่งจริงๆเส้นเสียงนิ่งเลย วิธีการถูกต้องหมดก็อย่างที่เราได้ยินกันมันมีการปีนคีย์ตลอดทั้งเพลง เหมือนพอกลับมาท่อนหลัง ลงตัวในท่อนฮุกนะแต่มันก็จะหนีศูนย์อยู่ มันจะหนีคีย์อยู่ดีอะไรเงี้ย เหมือนกันไม่ได้ยินมันก็ทำให้เกิดผลตรงนี้นะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับเชิญพี่ชมพู่ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
ครับ
ดีใจที่ได้เจอนะคะ เป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งมากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ติดตัว แล้วบวกกับพรแสวงเนาะก็ได้ยินประวัติมาก็คือแบบครูพักลักจำอยากเรียนรู้แล้วก็ทำเป็นอาชีพได้ในปัจจุบันแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วย อันนี้ดีมากๆเลยส่วนเรื่องของการร้องเพลงเราได้ยินร้องเพลงแบบเกริ่นให้เราฟังแล้วก็เห็นเนื้อเสียงและเสียงดี
ครับ
เป็นคนเนื้อเสียงดีเนื้อเสียงแข็งแรงจริง ๆ ค่ะ ต้องบอกว่าดีเลย แล้วพลังก็ส่งมาถึงเราได้ยินชัดเจนเลยนะคะ แต่จะบอกว่าทั้งเพลงอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100%แต่วันนี้คุณตะถูกใจค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญคุณสลาครับ
เส้นทางของตะมี ทั้งเรื่องที่น่าประทับใจและมีทั้งเรื่องให้ข้อคิดครูชอบการเข้าสู่เรียนรู้วิชาเพลงโคราช ซึ่งมันใช้สูตรโบราณไม่ได้ไปประกวดตามเวทีสมัยใหม่ คือมุ่งไปหาแบบรากเหง้าเลยไปอยู่กับคุณลุง ที่ร้องให้ฟังเมื่อสักครู่ตอนดวลเพลงชิงทุนมันทำได้ยากมาก ลูกเอื้อนไม่รู้กี่ตัวโน้ต ถ้าใครเข้าถึงแล้วมันจะเก่งเลยแต่ตะมีอยู่ในตัวเองเลยลูกมันเลยเป็นทรัพย์สินอันทรงคุณค่าเลย และหนูอายุยังน้อยด้วยมันยังไปได้อีกไกลลูกนะครับรวมไปถึงการแต่งกลอนก็น่าจะอยู่ในวิธีการของเพลงโคราชเลยอันนี้คือเส้นทางที่น่าชื่นชมส่วนเรื่องร้องเพลง ครึ่งแรกมีปัญหาเรื่องเพี้ยนคีย์ แต่หลังโซโล่มาดีมากรอเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับนั่นคือผลงานของตาครับผม
ถึงคราวโต้กลับของแชมป์3สมัย หนูนันแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวจากนครสวรรค์ที่วันนี้เจอผู้ท้าดวลที่ไม่ธรรมดาเลยล่ะครับหนูนันจะคว้าทุนเพื่อต่อยอดร้านได้หรือไม่เรามาเชียร์ไปพร้อมกันเลยครับ
มีช่วงหนึ่งเคยทำงานเด็กเสิร์ฟ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแต่ตอนไปสมัครเนี่ยไม่ได้สมัครเป็นเด็กเสิร์ฟหรอก
สมัครเป็นนักร้องแต่
<laughs> เคยสมัครเป็นนักร้อง
ใช่จ้ะ
ขึ้นไป test หรือยังขึ้นไปทดลอง
ขึ้นไปเทศแล้วหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงเขาว่าไง
เขาบอกว่า ร้องได้นะเดี๋ยวรอผู้จัดการก่อน
อ่า
ให้ไปรออยู่หลังเวที
อ่า
พอผู้จัดการมาบอกว่าให้นุ่งกระโปรง
อ่า
คราวนี้หนูดันไม่นุ่งกระโปรงนุ่งกระโปรงไม่เป็น
อ๋อ
ก็เลยพอเขาไม่ให้ร้องเพลงก็เลยว่าแล้วเขารับเด็กเสิร์ฟไหม
อ่า
เขาบอกรับเด็กเสิร์ฟก็ขอเป็นเด็กเสิร์ฟดีกว่า
<laughs> ให้ใส่กระโปรงขอเป็นเด็กเสิร์ฟดีกว่า
ใช่จ้ะ
<laughs> เอาละเอาละพร้อมไปต่อนะ
ใช่จ้ะ
ขอหนึ่งเพลงครับเพื่อพาตัวเองไปต่อนั่นคือเพลง
เพลงรักบ้านทุ่งค่ะ บัวงามชูดอกออกบานสวาย ดอกโยนโอนไว้พลิ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางอเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็หลบดวงจม หลังดงพระคมสองทุ่ง วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตา ย่ำเคลินย่ำน้ำเห็นดำตะคุมตะคุม แววกลองย่ำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสูงกองไฟไล่ ยุง แอบมานั่ง พิงหลังแนบชายตะลิ่ง เพลงรักอ้อยอิงลอยมาจากท้ายทุ่ง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุงร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลมรอยช่วยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลม มันลมจูบคนจริงๆลมเอ้ยคำนี้เงายิ่ง หอบใครมาทิ้ง สักคน สิลม ลมรอยโชยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลมมันลมจูบคนจริงๆลมเอ้ยคำนี้เงายิ่ง หอบใครมาทิ้ง สักคน สิลม
พี่หนูนันครับผมเป็นความเหงาแบบตะโกน เป็นไงบ้างครับมิวเชค
โอ้ ยังตกใจอยู่ค่ะ ไม่คิดว่า สาวห้าวๆจะแบบร้องเพลงได้แบบขนาดนี้เลยจริงๆค่ะต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยที่ได้ฟังเสียง ไม่ง่ายเลยนะคะเพลงนี้แต่ว่าพี่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับพี่พีครับ
อยากจะบอกว่ามืออาชีพมากเหมือนผมได้นั่งดูนักร้องมืออาชีพมาถ่ายทอดอารมณ์เพลงเพลงหนึ่ง นะครับแล้วก็ร้องได้เป็นธรรมชาติร้องได้ละเอียด นะครับแล้วก็มีเสน่ห์อยู่ในแก้วเสียงมีเสน่ห์อยู่ในวิธีการทั้งหมดเลยอาจจะมีนิดๆหน่อยๆกับคำเก็บคำไม่ละเอียดอาจจะด้วยลมกำลังน้อยไปนิดนึงอ่ะก็เลยเก็บรายละเอียดไม่ค่อยดีเป็นบางคำแค่นั้นเองครับลูกเอื้อนก็เลยเหมือนมีนิดเดียวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยครบในความรู้สึกของคนฟัง นิดเดียวเองอะไรประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับเป็นไงพี่ชมพู่ครับ
โอ้โห พลังเสียงดีมากๆเลยค่ะ อารมณ์เพลงก็อินเหลือเกิน จัดเต็มมากๆ ส่งมาถึงตรงนี้ไปตามเพลงรู้สึกอยากให้ลมเนี่ยหอบหนูไปทิ้งที่ข้างหน้าพี่เลย จะได้คลายเหงา ร้องดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอฟังคะแนนค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญคุณสลาครับ
เพลงนี้ร้องดีครับ ภาพรวมถือว่าเป็นเพลงหวานแต่ร้องในแบบหนูนัน มันมีความแข็งแรง มันมีความห้าวหาญแต่มันก็มีความเพราะด้วยความเก่งของพี่หนูนัน จุดอ่อนคือมันมีความผิดชัด ชัดในเรื่องของการเก็บตัวโน้ตนะ ตะวันใกล้หลบดวงจมหลังดงผักขมสองพุ่มสองพุ่ม พุ่มนี่มันเป็นอีกตัวโน้ตหนึ่ง สองพุ่ม มันเป็นไปอย่างนี้นะแต่พี่หนูนันเหมือนจำผิดตรงนี้ถือว่าผิดโน้ตอย่างชัดเจนไอ้สองพุ่มนี่นะ น้องมิวจะรู้ดีเพราะว่าเพลงยุคนี้เขาประกวดเยอะ ส่วนอื่นๆนี่ถือว่ามีแผลน้อยครับเราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ เชิญครับพี่ตาครับ วันนี้แชมป์จะออกใครขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ วันนี้ แชมป์ของเราพี่หนูนันจากนครสวรรค์ฮะ มากับเพลงเหงาแบบตะโกนเลยทีเดียวแล้วคู่ท้าด่วนของเราคว้า M16 มาใช้ครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ผู้ได้ตั๋วด่วนมาจากโคราชตะหมอเพลงจากบุรีรัมย์ครับ2คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์มาคะแนนแรกขอดูจากพี่พีครับ มาดูกันว่าใครจะออกนำไปก่อนในแมตช์นี้เมื่อพี่หนูนันนะเจอกับตะจากบุรีรัมย์หมอเพลงโคราช และผู้ออกนำไปก่อน พี่พีเสดิร์ด มอบคะแนนให้ผู้ออกนำไปก่อนได้แก่ หนูนันจ้า แชมป์ออกนำครับ คะแนนต่อไปขอดูจากครูสลาครับ ถ้าเป็นชื่อของพี่หนูนันแล้วก็เธอคือแชมป์สมัยที่4ทันทีฮะถ้าเป็นชื่อของตะครับเสมอกัน1-1ต้องดูคะแนนสุดท้ายจาก ชมพู่ทันสีตา จบตรงนี้หรือต้องถึงมือมารดา ครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ หนูนันครับแชมป์4สมัยจ้า ทันสีตาว่าไงหนูนันจ้า เป็นยังไงครับแมตช์นี้ครับครูครับ
จริงๆวันนี้เสียดายแทนตะนะครับ เพราะว่าครูว่าหนูเก่งแต่ว่าอาจจะ มีปัญหาบางอย่างในการร้องรอบแรกแต่หลังโซโล่นี่ตะก็กลับมาได้ ก็เลย ยังสรุปไม่ได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรอาจจะเกิดจากความตื่นเต้นหรือเกิดจากการได้ยินในการยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้ เพราะว่าหลังโซโล่ตะกลับมาได้มันไม่ได้ผิดตลอดแนวลูก วันนี้ไม่สมหวังแต่อย่าถอดใจนะลูกเพราะว่าของดีอยู่ในตัวหนูแล้วครับให้กำลังใจครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
ถ้ามีคนเขาว่าจ้างหางานเพลงโคราชไปนี่ฝากเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
อ้าวเบอร์อะไรหมอตะ
0812827220 เพลงโคราชเชียนหัวรถไฟพร้อมรับใช้คร
ครับผ
ับ
มแล้ววันนี้ทางรายการมอบเงินทุนกำลังใจให้ 3,000 บาทครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์4สมัยกับวงล้อเงินทุน จาก 5,000 ถึง 50,000 แชมป์4สมัยไปเท่าไหร่ดี เชิญจ้า ดีนั่นแหละ ไปนิ่มๆ
50,000
50,000 ไป มี ดี 20,000 20,000โอ้ย
โอ้ยเสียดาย
โอเคสะสมเพิ่มอีก 5,000 บาท ทุนเดิมมีอยู่ 20,000 บาทฮะวันนี้รับทุนใหม่อีก 5,000 บาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนสะสมจากเงินชัยโยอยู่ 25,000 บาทร้อนตังก็ยังชัยโย ติดตามการเดินทางของแชมป์นักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้ 6 วันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 กับดวลเพลงชิงทุน
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ